วันนี้เราจะมาล้าง Airflow ตัว นี้เครื่อง Toyota ที่เป็น 2.8 1GD นะครับ Revo Fortuner Innova ล้างเพื่อให้มันจับค่าอากาศได้แม่นยำขึ้น สิ่งสกปรกไปเกาะทำให้การจ่ายน้ำมันหนาขึ้นนะครับ ทำให้เปลืองน้ำมันด้วย ถอดไม่ยาก มี น็อต2ตัวแล้วก็ดึงปลั๊ก โอเคเดี๋ยวถอดให้ดูนะครับ ปลั๊กมันแน่นนิดนึงนะครับ พอถอดน็อตออกเสร็จปุ๊บดึงออกมาตรงๆนะครับ เนี่ยนิ้วรูดปุ๊บ ดำ วิธีการล้างก็คือฉีดเข้าไป ใช้ Contact Cleaner นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ เนี่ยครับ เศษลงมาในมือเต็มเลย แล้วก็แห้งปุ๊บก็ใส่ได้เลยนะครับ เพราะพวกนี้มันจะเข้าไปล้างคราบขี้ฝุ่นที่มัน กรองผ่านเข้ามาที่หม้อกรอง กรองกระดาษมันไม่ได้กรองละเอียดขนาดกรองหมดนะครับ อย่าไปเชื่อใจว่าโอ๊ยไม่ต้องเช็ดไม่ต้องล้าง เนี่ยพอมันแห้งเสร็จปุ๊บก็ใส่รถได้เลย เข้าที่เดิมนะครับ มันจะมีโอริงนิดนึงกดปุ๊บไขน็อต น็อตไขแค่ตึงมือนะครับ เดี๋ยวเกลียวมันรูด มันเป็นพลาสติกทั้งหมด หลังจากนั้นเสียบปลั๊กเสร็จก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้ก็สตาร์ทเครื่องเช็คดูว่าไฟ Engine โชว์ไหมได้เลย เดี๋ยวผมมีแถมเปลี่ยนกรองนิดนึง คลิปล็อก4ตัวนะครับปึ๊บยกขึ้น กรองออกมา นี่เป็นกรองนี่เดนโซ ก็ใช้งานมาประมาณหนึ่งดำแหละ น่าจะไม่เคยเปลี่ยนเดี๋ยวเอาอันใหม่มาใส่ อันนี้คือกรองที่เลือกใช้นะครับยี่ห้อนี้ Mahle ของใหม่ Mahle เดี๋ยวนี้ใช้หน้าแล้วนะครับนี่ แต่ไม่เป็นไรยี่ห้อนี้ของรถยุโรปแพงมากเมื่อก่อน พอเราใส่เข้าไปเรียบร้อยฮะเช็คน็อต โอเคเรียบร้อยแน่น พวกกิ๊บพวกนี้แน่นหมดแล้วนะครับไปสตาร์ทเครื่อง ปึ๊บ ไม่มีไฟ fault ถือว่าผ่านนะครับ ก็จบเรียบร้อยนะครับ ก็เนี่ยลองเบิ้ลดูติดเท้าเลย เรียบร้อย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ถือว่าผ่าน เพราะปกติแล้ว Airflow ถ้าเกิดไปทำปลั๊กแตกสายขาดไฟขึ้นแน่นอน แล้วรถปีใหม่เดี๋ยวนี้มันค่อนข้างจะ sensitive กับไอ้เรื่องที่แบบนิดๆหน่อยๆเนี่ยไฟโชว์ขึ้นรูปเครื่องเลย รูปเครื่องคืออันไหนคืออันนี้นะครับ นี่จะมีรูปเนี่ยเครื่อง ก็ลองล้างดูครับ ไม่ได้เสียหายค่าใช้จ่ายอะไรมากมาย แค่แบบหลัก10บาท เพราะว่า cleaner กระป๋องหนึ่ง100เนี่ยใช้ได้เป็น 20-30 ครั้งกว่าจะหมด ล้างแล้วเนี่ยไปขับสักพักหนึ่งเนี่ยค่า average เนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับ อันนี้ค่าเก่า แต่อันนี้ผมเหยียบเยอะด้วย ถ้ามันขึ้นมาสัก1 กิโลเนี่ยก็เท่ากับว่าประหยัดไปโลละ3บาทนาทีนี้น้ำมันแพงก็เยอะอยู่ครับ ถ้า3บาททุกกิโลก็เขาเรียกอะไรนะ เติมน้ำมัน 50 ลิตร ได้ระยะทางเพิ่มขึ้นมาเนี่ย อย่างน้อยต้องเยอะอยู่อะ ถ้าเพิ่มลิตรนึงก็50 กิโลละต่อ1ลิตรก็ถือว่าคุ้มครับ การที่ล้าง Airflow เนี่ยมันจะทำให้กล่องเนี่ยมันจับการปริมาตรอากาศเนี่ยเต็มประสิทธิภาพขึ้น พอมันจับได้อากาศยิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ย ก่อนหน้านี้มันสกปรกมันจะจับได้น้อย มันก็จะฉีดน้ำมันเยอะเยอะเยอะเพราะว่ารถมันไม่มีแรงนะครับ ก็เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JOe_life 888 เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ